สวัสดีครับผมโค้ชเดี่ยวนะครับพอดีมีเรื่องสำคัญที่อยากที่จะฝาก ทีมงานเราเนื่องจาก เราได้ยินข่าวมาแล้วก็มีกระแสข่าวโอ้โหพอสมควรเกี่ยวกับที่สปก.ที่จะนำไปสู่การออกโฉนดก็จะมีกลุ่มคนที่ครอบครองที่สปก.อยากที่จะขายเพราะบอกว่ามีนโยบายที่ออกโฉนดแล้วแล้วก็จะมีคนที่ เผลอมีความอยากมีความโลภไปทำสัญญากัน เกิดประเด็นฟ้องร้องเกิดคดีความในโอกาสต่อๆไปผิดนัดระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ เรายังไม่รู้เลยว่ารายละเอียดที่เขาจะออกน่ะ เป็นยังไงบ้างเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างคุณสมบัติข้อจำกัดพื้นที่ได้หรือเปล่า โดยภาพรวมเราเข้าใจว่าเขาจะออกให้คนที่มีที่สปก.หรือว่ามีเอกสารสปก.โดยปกติ สำนักงานที่ดินกับสปก.เขาก็จะมีข้อตกลงอยู่แล้วนะในการออกโฉนด เวลาสปก.เขาประกาศเขตเขาจะประกาศเขตทั้งอำเภอ และเขาจะมีข้อตกลงว่าระหว่างสองหน่วยงานนี้นะเขาจะมีข้อตกลงว่าถ้า ที่สปก.มีเอกสารสิทธิ์ที่นำไปสู่การออกโฉนดก็สามารถที่จะมายื่นคำร้องคำขอได้ ก็ต้องดูว่าช่วงนั้นมีนโยบายไหมมีงบประมาณหรือเปล่าสามารถดำเนินการได้แค่ไหนยังไงแต่ตอนนี้มีการประกาศมีข่าวมาอย่างนี้ทำให้เกิดการตื่นตัว และก็จะมีกลุ่มคนที่หวังผลประโยชน์และจะมีกลุ่มคนที่เป็นเหยื่อ ฝากด้วยนะครับโดยมาตรฐานที่สปก.จะตกสู่ทายาทเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการโอนหรือตกทอดทางมรดกและทายาทจะต้องเป็นเกษตรกร กฎของการใช้ชีวิตอย่าเชื่อใครตั้งแต่แรก มือใหม่ทุนน้อยช่วงแรกๆนะครับแนะนำหาที่ที่มีกรรมสิทธิ์ ผมโฟกัสที่โฉนดแล้วเราค่อยพัฒนา3ล็อก5ล็อกสร้างแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรร สนุกกว่ากันเยอะ ขอบคุณมากครับ